อ้าว กำลังมากันละ มาอีก มาอีก โอ้โห ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาละ ล่องห่วงยาง เอา เอา น้ำอย่างแรง น้ำแรง เอาละ หันหัว หันหัว หันกลับข้าง <laughs> เออ หันกลับข้าง หันกลับข้าง โอ้โห สองแม่ลูก อย่าพากันไปคว่ำนะเว้ย <laughs> อ๋อ น่าจะสนุกเนี่ย เดี๋ยวจะเอาสักบ้าง สักหน่อย เดี๋ยวจะเอาบ้างสักหน่อย ออกไป ไป ไป นั่นแหละ เป็นกิโลแหละ ล่องลงไป ไหลยาว น้ำไหลเชี่ยว วน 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 อ่ะ พี่เกมกำลังมา พี่เกมกำลังมา พี่เกม พี่เบียร์กำลังมา ตามมา อ้าว อ้าว พี่เกมมาคนเดียวเว้ย พี่เบียร์ตามไม่ทัน นะ บายบายหน่อย บายบายหน่อย อ๋อ ลอยละลิ่ว อันนี้พี่เบียร์ พี่เบียร์ จะตามไม่ทัน โอ้โห พี่เบียร์มันหนัก มันอ้วน <laughs> มันไม่ค่อยไหล ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> อ้าว พี่เกมมันติดโขดหินนั่นแล้ว แต่หัว ไป ติดโขดหินนั่นแล้ว เดี๋ยวมาเป็นแท็กทีม แท็กทีม เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่